สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ รถเพื่อการเกษตรและยานพาหนะทุกประเภทที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในกลิ่นน้ำมันเครื่อง เสียงเครื่องยนต์หรือเทคโนโลยีในวงการยานยนต์คุณมาถูกที่แล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการรีวิวและข้อมูลดีๆจากพวกเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Mahindra ซึ่งก็คือ Mahindra Yuvo ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี สองพันยี่สิบหก รุ่นที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การเกษตรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความแข็งแกร่ง ประหยัดพลังงานและทันสมัยมากยิ่งขึ้น Mahindra Yuvo ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี สองพันยี่สิบหก เป็นแทรกเตอร์ที่อยู่ในซีรีส์ Yuvo ซึ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ระดับกลางที่ Mahindra ตั้งใจออกแบบมาให้รองรับงานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการไถการหว่านการพ่นสารหรือการลากจูงโดยเครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่น ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่สิบห้า แรงม้าแบบ สี่ สูบซึ่งได้รับการปรับแต่งมาอย่างดีให้มีแรงบิดสูงที่รอบต่ำเพื่อการทำงานที่ต่อเนื่องและไม่เปลืองน้ำมัน จุดเด่นอย่างแรกที่เราอยากพูดถึงคือดีไซน์ภายนอกของ Mahindra Yuvo ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Mahindra ได้เป็นอย่างดีด้วยโทนสีแดงเข้มที่บ่งบอกถึงพลัง และไฟหน้าที่ออกแบบใหม่ให้ดูดุดัน พร้อมกับกระจังหน้าสีดำด้านที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน แชสซีและโครงสร้างของตัวรถได้รับการเสริมความแข็งแรง และใช้วัสดุที่ทนต่อการสึกหรอได้ดีทำให้สามารถรองรับน้ำหนักจากอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้อย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นผายไถเครื่องพ่นหรือรถพ่วงระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ Rigid เอ เอ็กซ์ แอล ให้ความแข็งแรงสูงและดูแลง่ายเหมาะสำหรับพื้นที่การเกษตรที่มีพื้นผิวขรุขระ ในส่วนของเกียร์ Mahindra Yuvo ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบเกียร์แบบ Full Stance ซึ่งช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหลและไม่สะดุด โดยมีเกียร์ให้เลือกถึง สิบสอง เกียร์เดินหน้า และ สาม เกียร์ถอยหลังรองรับการทำงานที่ต้องใช้ความเร็วหลากหลาย และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน นอกจากนี้ระบบพวงมาลัยยังเป็นแบบ Power Steering ที่ช่วยลดแรงหมุนและทำให้ควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องทำงานในพื้นที่แคบหรือการเลี้ยวในพื้นที่จำกัด ในด้านภายในห้องโดยสารหรือ Operators Area ก็ได้รับการออกแบบมาอย่างดีตัวเบาะนั่งถูกปรับให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่ รองรับการทำงานที่ยาวนานโดยไม่ทำให้รู้สึกเมื่อยล้า แผงควบคุมทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย มองเห็นชัดเจนพวง มาลัยสามารถปรับระดับได้และยังมีระบบ safety brake ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ระบบไฮดรอลิกของ Mahindra Yuvo ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า D สองพันยี่สิบหก ก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยแรงยกมากถึง พันห้าร้อย กิโลกรัม สามารถใช้งานกับอุปกรณ์หลากหลายประเภท ทั้งอุปกรณ์ขนาดใหญ่และหนักระบบควบคุมไฮดรอลิกยังสามารถปรับระดับการยกและการกดได้อย่างแม่นยำ เรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ Mahindra ยังได้ใส่ระบบ พี ที โอ หรือเพลาถ่ายกำลังที่มีรอบหมุนให้เลือกทั้งแบบมาตรฐาน ห้าร้อยสี่สิบ อาร์ พี เอ็ม และแบบ Eco พี ที โอ ที่ช่วยประหยัดน้ำมันขณะใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างเช่น เครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องบดปุ๋ย ระบบเบรกเป็นแบบ Oil Immersed Disc Brake หรือเบรกน้ำมัน ซึ่งให้ความปลอดภัยสูงกว่าแบบเบรกแห้งทั่วไป ช่วยลดการสึกหรอและทำงานได้เงียบ อีกทั้งยังมีถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่บรรจุได้ถึง หกสิบ ลิตรทำให้สามารถทำงานได้ยาวนานโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย Mahindra ยังให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขาย โดยมีศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ การรับประกันนานสูงสุดถึง หก ปี และมีอะไหล่แท้ที่หาง่ายทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจในคุณภาพและการดูแลรักษาในระยะยาว สำหรับใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ให้พลังงานสูง ควบคุมง่ายประหยัดน้ำมัน และรองรับงานการเกษตรหลากหลายประเภท Mahindra Yuvo ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า D สองพันยี่สิบหก นับว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนั่นก็คือรีวิวแบบเต็มเต็มสำหรับวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง MotorMotive ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวรถยนต์และเครื่องจักรกลรุ่นใหม่ๆมาอัปเดตให้คุณได้ชมกันทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ